ไงเราไม่เปิดหนึ่งสองสาม
ปลาร้า
แง่
<laughs>
เจวิตเจวิตปลาร้าไม่ปลาร้าลูก
สามครกนะครับ
กินในนี่นะ
ครับ
เคส
<laughs> จะมีอะไรแบบขำๆมาฮาอย่างนี้ให้ดูเป็นประจำนะครับ ครกนะครับ
พวกเราสองร้อยไหมลูก
เดี๋ยวมันกระเด็นนะ
มาถูก
สวัสดีครับ puklak_channel นะครับ puklak_channel คลิปนี้เรามาอีกแล้วนะ แอบตีท้ายครัวอีกแล้ว นี่น้อยหน่าทำอะไรอันนี้
หนูบอกลูกค้าให้หนูแยกไป
น่าทำส้มตำกิน
ทำส้มตำ
นะเอาสบายสบาย
ใช่อันนี้ของนายเอง
นี่ของหน้านะครับ อันนี้ส้มตำอะไรเนี่ย มีถั่วพูด้วย
มีถั่วพูมีมะระมีเส้นมะละกอ
ปกติเรามีที่บีบเลยมันหมด
มีถั่วพูมีมะระ
ใส่ปลาร้า
เส้นมะกอปลาร้าด้วย
ใช่
แม่ไหม
หืม นี่นะครับ
มาเอ้ยดูแลพี่กับลูกจ๋า
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกค้าเอ่อให้ให้น้อยหน่าดูแลลูกค้าก่อน
สวัสดีค่ะ
เนี่ยตอนนี้กำลังจะเก็บร้านกันนะครับ ก็เลย เก็บบรรยากาศสนุกสนุกเนาะตอน เก็บร้านมาให้ดูกันนะจะให้ดูน้อยหน่าทำส้มตำอีกแล้วนะครับ
ลูกจ๋า ลูกค้าจ๋าเอาถ้วยติดไปด้วยไหมคะ
คลิปนี้
เอาติดไปได้ทั้งหมดไม่เสียค่าใช้จ่าย อ๋อโอเคขอบพระคุณค่ะ
นะคะ
จ้า มามาเลยจ้ะ จะลุย
แป๊บหนึ่งนะยังทำขนาดไม่เสร็จเลย
นี่นานาบอกนายังหั่นไม่เสร็จ
ไม่ เอาไปกินบ้านได้ไหมยิ่งดีเลย
ก็ใส่จานกินเรื่อยๆได้ปะ
ได้พี่เอกนะหนูหมดแล้ว
ครับ ครับ
จะเก็บร้านกลับบ้านแล้วเร็วๆจะรีบกลับไป
หิวอ่ะหิวมากเลยอ่ะ
อ่า
<laughs>
วันนี้พี่ก็จบเด็ดอยู่อะไร
ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นผมดูไอ้นี่อยู่ดูถั่วพูอยู่เมื่อกี้เจ๊เล็ก ถุงมือปิว
ทำอะไร พี่เอก
ครับ
นะ
น่าเดี๋ยว เรามาเรามาตามดูน้อยหน่านะ เรามาวันวันนี้เราดูเจ๊เจ๊น้อยหน่าสามครก
ทำ เอาเลยนะดูเลยพี่เอกนี่ของใครเนี่ยอ๋อของพี่เมย์ สองถุงมะนาวพี่เมย์แค่ร้อยเดียว
ช้อนไปไหนหมดแล้วแม่
นาถ้าพีนี่ก็ได้เนาะ
น่ะ
ช้อนเหรอนี่ไง นี่ไงนี่ไงนะ
พี่ไม่เป็นไรพี่
อ๋อได้แล้ว
น่าเลอะไหมเนี่ยปาก
นี่นะครับก็ตอนนี้
ช่วยหวานนะ
ปิดปิดปิดรับออเดอร์ปิดทุกอย่างแล้วนะตอนนี้คือทำกินกันเองแล้วนะครับ เป็นประจำนะปักหลัก Channel เราก็จะมาแอบอยู่
พี่เอกเอาช็อตเด็ดมาพี่เอกยืนนี่
อยู่หลังร้าน ครับ
จะบอกให้นะคะ ไม่เคยเอามือขยับแมสไม่ไม่ทุกอย่างเพื่อไม่ให้มีปัญหานี่เหมือนจะได้ถอดถุงมือนี่จะได้เก็บร้านละ
ครับ
พี่เอกมาดูภาพสวยๆเลยเลยจะให้คลิปเด็ด ดูนะคะการใส่แมสเป็นยังไงเราไม่เปิดหนึ่งสองสาม
แม่ปลาร้า
เงี้ย
แม่ปลาร้า
นี่
ไม่มีใครได้นะ
อันนี้อันนี้คือ ตั้งแต่เปิดร้านจนเวลานี้นะ
ไม่ได้ขยับ
ไม่ได้ขยับเลยเพิ่งจะเปิดร้านนี่นะครับ
อีกทีหนึ่ง
แมสแดงกับแมสแดง
มันจะไปทนได้ยังไง แค่แหล่มาก
นี่เดี๋ยว วันนี้เรามาดูลีลาเจ๊น้อยหน่านะครับตำส้มตำนะ นี่นะน้อยหน่า ส้มตำยำสามครกนะครับ
กินไอ้นี่นะ
ครับ
กินเคฟเจ๊หนูนาไหม
อ๋อก็ก็ได้ครับ
เอานะกินอะไรอ่ะเดี๋ยวสั่งให้
ผมไม่เอาอะไรก็ได้
นาลูกอยากได้พริกสดหรือเปล่าอ่ะ
อยาก
เนี่ยลูก เอาอะไรก็ได้เหรอ
ครับ
เดี๋ยวหนูสั่งให้แล้วพี่เอกไปเอานะ
ครับ
นะ พอหลังแกะไข่น้อยหนาเสร็จ
ครับ
นาพี่เอกอยู่กันดีๆอย่าทะเลาะกันนะ
แม่มะนาวไม่มีอ่ะ
นาอย่าอย่าบัฟฟาโล โน่นเป็นลูกมี
นี่นี่อะไรมะนาวนี่นะครับ นี่ไงน้อยหน่าน้อยหน่าเนี่ย
พี่เอกพี่เอกชอบแบบพริกเผาหรือชอบหวานหน่อยหวานหวานก็พวกฝอยทอง
เอาหวานหวานเอาหวานหวานดีกว่า
อัลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค
ครับ
นาของพี่เมย์นะเด็ดขาดว่าแค่ร้อยเดียวนะ ถุงละร้อยอ่ะไม่ได้
อันนี้น่ากินเองนะไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่พี่พี่จะถามว่าทำไมต้องบีบใส่กระบวยด้วย
เพราะว่าน่าไม่รู้ว่าต้องใส่เท่าไหร่
<laughs> อ๋อต้องทำตามสูตรใช่ไหม
<laughs> น่าไม่รู้
นี่นะต้องบีบใส่กระบวยด้วย
น่ากินเองอะ
เอาหกแล้ว นี่นะครับ นี่ก็ จะติดตามคลิป อ่าสนุกสนุกตอนช่วงปิดร้านได้ที่ช่องปักหลัก Channel นะ จะมีอะไรแบบขำๆมาฮาอย่างนี้ให้ดูเป็นประจำนะครับ เอาครกไหนเนี่ยครกแรก
โอเค
นี่ครับ เอาครกน้ำปลาด้วยครกน้ำปลาด้วย
วางไม่ได้เดี๋ยวเคอะ
ครก <laughs> นี่เดี๋ยวดู โหใส่พริกใส่พริกแบบ อือหือ
นี่น่ากินเองนะไม่เป็นไร
อันอันนี้กินเองนะครับอันนี้ทำแบบทำกินกันหลังร้านนะครับ นี่ให้ดูก่อน อืม
เอาอ่อนหน่อยเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวตาย
โหนี่อันนี้ใส่พริกสดเพิ่มด้วยนะนี่ กินเผ็ดมากนะครับเนี่ย นี่ให้ดูลีลาการตำ
พอดีมาหน่อยลูกมันหมดแล้ว น้องคนนี้ชื่อน้องอะไรนะแม่นึกไม่ออกนะ อ้าว กุญแจรถไม่เอาแล้วน้องออฟอ่ะน้อยนา
พี่ออฟบอกว่าให้ทำไว้ แล้วเดี๋ยวพี่ออฟไปเอาที่บ้าน
เอาเหรอ สวัสดีลูกค่ะ มันไม่เหลือเลย
เราไม่เจอกันนาน
อ๋อ ยังไม่ได้ใส่ปลาร้า
จ้าลูก
เอายำไข่แมงดา
อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปลาร้าลืม
ได้แต่มันไม่มีผักไม่มีอะไรมีแครอทแค่นั้นไม่มีอะไรเลย
นึกออก
แม่ก็รู้อยู่
นี่น้ำปลาร้านะครับ
ได้ ลูกทานแมงดา
โอ้
เอาอะไรดี
แม่มีร้อยสามร้อยแปดตัวสามห้าแต่ลูกอยากทานเท่าไหร่แม่ก็จะตามใจลูกหมดเลย
เป็นไงเป็นไง
ได้ นาเสร็จแล้ว
อร่อยอร่อยนะทำเองต้องอร่อยใช่ไหม
ไวๆนะจะดูแล
เดี๋ยวนี้เขาลงมือเองแล้ว
คือกิน
เขาทำของเขากินเอง
ซื้ออะไรอ่ะ ยำไข่แมงดา
เดี๋ยวยังไม่จบเลยเนี่ย
ตัวหนึงเลยเหรอ
แป๊บหนึ่ง
แม่
จ๋าลูก
เอาไข่แมงดากุ้ง
เอาตามโค้งไหนเนี่ย
ได้สิ คู่กันไป
นี่นะอันนี้ลีลานะด่าสองครกนะครับ
ตัวหนึงไม่ไหวสามร้อยห้าสิบแค่
คู่กันไปสักสองร้อยไหมลูก
เดี๋ยวมันกระเด็นนะนุช
หรือว่าเอาเท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่เอาตามใจลูกนั่นแหละ
นี่นะ
แม่เอาไข่แมงดาดีกว่า แม่ทำอะไรก็ได้มาราคาร้อยหนึ่งจะเก็บตังค์ไว้ให้
ได้ ขำขำขำ
นี่มาแล้วนะครับ
ให้ไวลูกค้าเข้าเนี่ย
ไอ้แม่แม่ไม่บอกว่าแม่เก็บแล้ว
แม่จะทำให้เจวิต
โอ้ย
เจวิตเจวิตปลาร้าไม่ปลาร้าลูก
ปลาร้าแม่
จ้ะ
กุ้งสุกหอยแล้วก็ไข่แดงเค็มก็ได้แม่ง่ายๆอุ้ยแต่หมึกไข่นะอยู่นะ
กุ้งสุก โอ้ยลูกมันโคตรจะโดนเลยนั่นน่ะ มันมีสองไซส์วันนี้ร้อยห้ากับสองร้อยไซส์นั้นนะแม่ขายร้อยห้าน่ะน่าทาน เจวิตเก็บเงินกินก่อนเชื่อแม่ ลูกกินหมึกไข่ ลูกกินกุ้งสุก แล้วลูกเมื่อกี้เอ่ยถึงอะไรอีกอย่าง
ไข่แดงเค็ม
ไข่แดงเค็มนั่นแหละ หมึกไข่กุ้งสุกไข่แดงแม่เอาลูกสองร้อยลูกพิจารณาให้ดี
นี่ให้ดูปูปูม้าน้อยหน่านะโอ้โหตัวใสๆตัวใส
เอามาก็ได้ไหม
เอา มันยากใช่ไหมมันนึกยาก เฮ้ยแก
เสร็จแล้วเหลือตอนเนี้ย
ๆเหลือตั้มเหลือตั้ม
เบื่อว่ะ
สุดยอด
เราจะขายของ
<laughs> นี่นะ นี่ให้ดูลีลาลีลาลีลาน้อยหน่า
อ๋อพอเดี๋ยวครกแตก
โอ้สุดยอดเลยต้นเนี้ย
สุดยอดสุดยอดพวกนี้นะ
เออสุดยอดกินไม่ได้
อร่อย
<laughs> อร่อย
อร่อยจะตาย
นี่ให้ดูสีสันดูสีสันก่อนนี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะรายงานนะคะว่าน้อยหน่าเขาความแตก
เป็นยังไงบ้าง นี่ครับโอ้โห
เจวิมาเดี๋ยวแม่ดูแลให้
น่ากินน่ากินนี่นะ
เออเมื่อวานเนี้ย
นี่นะครับเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
จ๋า
อะไรนะลูก
รูปถ่ายรูป
เจอคิดถึงพี่หมีอ่ะ
นั่นน่ะอันหนึ่งสอง
เออเห็นรูปใช่ไหม
แม่หนูเลื่อนรูปในโทร่ศัพท์เจอไม่ใช่อะไร
อาโอเค
อ๋อ
นี่นะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆ
ก็แม่โพสอะไรลูกค้ายังชอบ
นี่ส้มตำน้อยหน่านะ
เราเห็นแล้วก็รู้สึกอะไรนะลูกนะ
นี่นะครับแบบ
ใส่ปลาร้าด้วย
ให้ดูแบบยั่วๆชิมโชว์ชิมโชว์
โอเคแซ่บๆเลยพอดี
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นอีกทีอีกทีอีกทีนึงยังไม่เห็น
จ้า อ๋อโอเคนั่งคุยให้รู้เรื่อง
แต่กูกินเผ็ดอยู่แล้วเขาเขารู้
เออ จ้ะแต่ว่าต้องดูกันว่าวันนี้ feeling แบบไหน
นี่น้อยหน่าอันนี้ทำเองชิมเองนะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงเป็นไง อร่อยมากนะสุดยอดนะ
มะนาวแม่เอามะขามหมด
แซ่บๆนะ โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับคลิปนี้เป็นคลิปขำๆนะก็หลังเก็บร้าน
ไม่อร่อยหรอก อร่อยวันนี้อร่อยมาดูแล
นี่นะเป็นช่วงเก็บร้านแล้วนะครับตอนนี้ ก็ทำกินกันเองแล้วนะครับ
หนูจ๋า
โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปักหลัก Channel เราด้วยนะครับก็
หนูดูแค่วัตถุดิบในตู้เหรอลูกตรงนี้ข้าวโพดมะม่วงอะไรก็หมดเหลือแค่แครอทนะลูกจ๋า
จะมีคลิปสนุกๆนะครับ อย่างเนี้ยให้ได้ชมกันเป็นประจำเลยนะครับ
มา
ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เราชิมมาแล้ว เป็นไง ก็ตัก ก็เป็นก็ไป